อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยวรีบไปแล้วครับ
โอ้จบ
ครับ
แมวกูชัวร์ขึ้นเลยเดี๋ยวผมมาพี่ ปุ้งเข้าไปรับปุ๊บแล้วเดี๋ยวกลับมามาพร้อมอีกคนหนึ่ง
ฉากเก่าๆจำไว้ในใจ เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวนะพี่ ชาย
ว่าละรีบไปไป
ผมไปรับ คน นะ
เดี๋ยวพี่ไปรับให้ก็ได้น้องชายชื่อไหนบอก
ไม่ต้องเลยผมไปได้ เอง มันไกลรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว
ไม่อยากเคลื่อนไหวก็ให้พี่เขาไปดิพี่
หุบปาก
อ้าวโอเคพี่ แล้วบอกพวกกัน
รับที่ไหนเนี่ย
ผมจริงๆผมไม่ต้องไปรับก็ได้เพราะเขาอยู่ในหัวใจพี่
เออ
ไปไหนไป
ไปหุบปากที่ใครอ้วกวะ
พี่จะอ้วกวะพี่
เอาเจ้าแมวเราจะพูดอะไรก็พูดเดี๋ยว
พี่จะไปจบแคปกันเปล่า
ไปจกปูนแล้วกันกลับมาแล้วจกปูนกัน
งั้นผมไปจบกันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ชี้นงชี้หน้าเดี๋ยวกัดนิ้วขาดเลย
งั้นถ้าพี่หามชี้หนูก็กัดขาได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ถูก
ลุกขึ้นมากัน
ครับ
ที่รักที่รักต้องพูดนะ
ขอคืนได้ไหม
อะไรครับแมวกับพี่น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องน่าจะต้องถอดออกอะ
ขอคืนได้ไหม นะ ไม่มีครับไม่มีอะไร
ก็บอกแล้วไม่มี
ขอคืนได้ไหม ขอคืนได้ไหม มันสำคัญมากขอคืนได้ไหม
แล้วถ้าผมขอคืนด้วยได้ไหมครับ
เอาอะไรอ่ะ
ถ้าผมอยากได้ความรู้สึกดีๆกลับมา มันต้องขอต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ความรู้สึกมันซื้อไม่ได้ เดี๋ยว ขอโทรศัพท์คืนได้ไหม
โทรศัพท์อันนี้มันมีมูลค่าดี
เท่าไหร่
ไหวเหรอใจไหวเหรอ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
เมื่อกี้อ่ะไปบอกให้ตำรวจปิดวอลดิ
ว่ายังไงว่ายังไง
แม่งวะ ตำรวจครับปิดวอลเราได้ไหมครับ
บอกพี่จ่ายเป็นค่าตัวดิ
ไหนครับ
ขอเก็บรถหน่อย
ครับ บอกอีกครั้งให้ด้วยก็ดีครับถ้าไม่มีอะไรจับนะ
เกียร์ปลอมเมื่อไหร่
ดังมากเลยครับ
เดี๋ยวโอเค
ปลอม
ไอ้ที่รักซื้อโทรศัพท์คืน
ตอนนี้ทำไมตอนนี้ทำไม
เสียงเหมือน เสียงเหมือนคุ้นๆนะพี่ พี่คุ้นไหม
คุณ
ก็บอกแล้วโทรศัพท์นี้มีมูลค่าครับ
เท่าไหร่
ตอนนี้คุยกับใครนี่ใครเนี่ย คนที่ทิ้งที่ตอนนี้ไปหรือเปล่า
ไอ้โจ๊กเหรอ
เอ้ย
ขอคืนได้ไหม
ผมไม่อยากคุยกับแมว
ใช่ไหมคนนี้ทิ้งพี่โทนี่ไปใช่ไหม
มึงมึงเงียบก่อนดิเขาจะคุยกันเนี่ยมันใช่เวลาไหม
ใช่มึงคนนี้ทิ้งกับพี่โทนี่ไป
มึงมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ใช่คนนี้พี่ทิ้งพี่โทนี่ไปใช่เลย
โอ้กูอยากหุบปากมึงด้วย
ก็ลงมาดิก็ลงมาดิเอา
ไม่ให้เกียร์นี่เกียร์ถูกแล้ว
มึงมาดิมา
ขอคืนได้ไหม
มาดิ
เรียบร้อย
มามึงมา
เดียวเดียวทีเดียวเหรอ
ไอ้ควาย
ผมบอกว่าโทรศัพท์มีมูลค่าจ่ายไม่พอหรอครับ
เงียบมึงฟัง
ทำไมทำไมรับทำไม
มึงฟัง
ไม่ฟังทำไม
รับปูนไหม
คนนี้มันทิ้งพี่โทนี่ไป
มึงฟัง
ยังไม่รับปูนนะครับ เอ่อยังไม่ได้รับเปล่า
เขารับถุงเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้
สี่ร้อยมั้งครับหรือห้าร้อยไม่รู้
คนนี้ทิ้งพี่โทนี่ไป
เออกูรู้แล้วมึง
ถ่ายรูปไม่ได้เฮ้ย
พี่โทนี่โดนคนนี้ทิ้งไปทำไมก็ไม่รู้
เอ้ย
ใช่อาเมาคนนี้ใช่อาเมา
พูดไม่ได้โว้ยเงียบ
กูจะบอกอะไรอย่างมึงโง่มากเลยกูใส่เกราะ
ขอคืนได้ไหมขอคืนได้ไหม
หามยังแทงกูไม่เข้าเลยแล้วมึงเอาปากมาแทงไอ้ควายไปโรงพยาบาลเลย
ขอคืนได้ไหมอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่โทรศัพท์ได้ไหม ขอคืนได้
ก็ผมบอกแล้วว่าโทรศัพท์เครื่องนี้อ่ะไม่มีมูลค่า
มันเป็นของเรา
เป็นของผม
มันเป็นของคุณได้ไงมันเป็นของเรา
เป็นของผม
มาขอได้ไหมอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่โทรศัพท์ได้ไหม
ผมจะไม่คุยกับแมว
ขอคืนได้ไหมขอโทรศัพท์คืนได้ไหมครับได้ไหมคะได้ไหมได้ไหมได้ไหมมันเป็นของเรานะ
ก็ผมบอกแล้วว่าโทรศัพท์มันมีมูลค่าครับ
มันมีมูลค่าต่อเรามาก
คุณไม่น่าได้จ่ายหรอก
มันเป็นของเรา
คุณจ่ายไม่ไหวหรอก
มันเป็นของเรา แต่ว่าคนเอาไปใช่ไหม ของคืนได้ไหม
ถ้าเป็นของคุณโทรศัพท์ก็ต้องอยู่กับคุณสิ ถูกไหม
ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร คุณพูดมา ถ้าเราทำได้เราจะทำให้ แต่ขอคืนได้ไหม ขอคืนทำไม ทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าโทรศัพท์นี้มีค่ามูลค่าเยอะมากเลยครับ
มันมีค่าสำหรับเราไง
คุณจ่ายไม่ไหวหรอก
เราใจไหว
คุณจ่ายไม่ไหวหรอก
ต่อให้เราทำงานทั้งวันเราก็จะทำ ขอร้อง ขอร้องได้ไหม คือเราเถอะ นะ ได้ไหม
โทรศัพท์เนี้ยมูลค่า มันเป็นมูลค่าที่ตีค่าไม่ได้สุดๆเป็นของผม
มันเป็นของเรา ไม่ ของคุณก็มีอยู่แล้วไง ขอคืนได้ไหมนะ
ให้คืนได้ครับ แต่คุณมั่นใจหรือเปล่าว่าถ้าผมให้คืนคุณจะจ่ายไม่ไหว
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเรา
ผมไม่บังคับหรอกครับ ถ้าสมมติผมต้องบังคับ เพื่อให้คุณกลับมารักผมอะ ผมไม่ทำหรอก
คุณต้องการอะไร คุณพูดมา ต้องการอะไร
ต้องการอย่างเดียวเลย
ต้องการอะไร
คุณต้องห้ามร้องไห้แล้วก็ยิ้มตลอดเวลานะ เวลาเจอผม
ทำไม่ได้
มันตีค่าไม่ได้หรอกครับโทรศัพท์เนี้ยผมคืน แล้วก็ดูแลโทรศัพท์ดีๆล่ะ เป็นห่วงนะ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีใครได้จับหรอก นอกจากคุณ
แต่วันเวลาได้เปลี่ยนไป ใจของคนก็เปลี่ยนผัน ตามกาล เวลา มันน่าจะเหลือแค่เพียงความหลัง ความรักเราในวันเก่า ไม่เคยเข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา ให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่ทุ่มเท อาจจะทำร้ายให้เราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไป ในสักวัน วันที่เราเดินจับมือ วันนั้นช่างสดใส
คิดถึงจัง
ไหน
แล้วก็ยังรักคุณเหมือนเดิมเลย
แต่วันที่เธอเดินจากไป ใจฉันมันเจ็บจนน้ำในตา มันไหล มันน่าจะเหลือแค่เพียงความหลัง ความ
เรากลับมาคืนดีกันได้ไหม
เหรอ
เออ
ไปพัก เครียดเปล่า
ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา ให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่ทุ่มเท อาจจะทำร้ายให้เราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไป ในสักวัน
พี่คิดถึงเขาอ่ะออกชาย
คิดถึงเหรอ ก็เจอแล้วไงเมื่อกี้
ฉันได้รู้ว่าความรักที่ทุ่มเท
พี่โทนี่คนนั้นทิ้งพี่โทนี่ไปใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บรถแป๊บ
เออเก็บรถก่อน
นี่นี่นี่เฮียมานี่แป๊บนึงเฮียมานี่แป๊บนึง
ได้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 
แป๊บนึงเฮียมานี่แป๊บนึง เฮียน้องมีอะไรจะคุยด้วยเก็บรถก่อนเก็บรถก่อน
ว่าครับพี่
ไอ้
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่ชายไม่เจอตั้งนาน
สวัสดีครับน้องชายทุกคน
เฮียแป๊บนึงนะ
หน่อยวางเขาเดี๋ยวนี้
ไหนพูดให้มันชัดเจนดิทำไมถึงยิ้มไม่ได้ทำไมถึงยิ้มไม่ได้ พูดให้มันเต็มเต็มดิมันจะได้รู้ฮะ ไหนพูดดิทำไมถึงยิ้มไม่ได้เพราะอะไร เร็ว
คนเคยทิ้งสุดท้ายเขาก็ทิ้ง
ๆเพราะอะไรเร็วพูดมาพูดความจริงดิจะกักทำไมสิ
คนจะทิ้งยืนเฉยๆเขาก็ทิ้ง
แบบไม่ปากแข็งสักวันนะมะขอร้องละนะ
ขอร้อง
ถือว่าที่รักขอร้องนะ
ชัดๆดิ
เออให้ชัดเต็มปากเต็มคำได้ไหม
เพราะอะไร พูดเราพูดไม่เคลียร์นะ
ให้รอไม่เท่าไหร่ทิ้งให้ด้วย
คนฟังเขาเข้าใจผิดนะที่รักที่รักพูดไม่เคลียร์
ที่รักพูด ยังต้องพูดนะ
ไหนพูดดิเฮียหนูไม่โอเคแล้วเนี่ย
ทิ้งกันลง
โอเคยังไม่ออก
ฮะ
โอเคยังไม่ออก
เพราะ
เพราะว่าเพราะเพราะว่าเพราะ
การรอมีสองแบบรอแบบแรกรอแล้วสมหวังอ่ะนั่นน่ะดีใจแต่รอแล้วเสียเสียใจเสียใจโคตร
เสียที่ อะไรที่รัก
พูดออกมาเถอะรักก็คือรักนะอย่าปากแข็งเดี๋ยวไม่มีให้รักแล้วก็จะรู้สึก
ใช่
รถใครอะ
รถพี่โท
ฮะ
รถพี่โท
โอเคขึ้นมา
เขาเก็บรถก่อนดิ
เรา
ลองหน่อย
น่าวางไหมเนี่ย
คนจะทิ้งยืนเฉยๆเขาก็ทิ้ง
เฮ้ย
เจส
ครับ
ผมบินเลยนะเพื่อน
เถอะนะครับ
ผม โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน ได้ได้
คนลุ้นมันเหนื่อยนะ
แต่มังกรจะบินเข้ามาอีกไหมตอนนี้จะมาอีกไหม
ที่รักเขาขอได้
ตอนนี้ จะมาอีกไหม
ไหม
เอามาอยู่แล้วพี่มา
ฮะ
เดี๋ยวผมมาเฮีย
โอเค
มามา
โอเค
เจอตอนไม่ได้เปิดกันนะครับ
อันนี้มันจะสายไปนะ
อะไรนะ
เจอตอนไม่ได้เปิด
เจอกันเรามาได้เปิดเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย
ไม่
พี่เกียร์
แค่พูดไปที่ไม่ยิ้มเพราะว่า
รถพี่อะเก็บยังโคเมดข้างหลังน่ะใช่รถพี่ป่ะน่ะ
เอ้าไอ้เอาแล้วกูนี่วะ
เฮ้ยมันทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้
มาทำได้
ไอ้โคบี้ไปที่อื่นก่อนดิโคบี้ได้ไหม